ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงของวันที่16ตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเรื่องของการพูดถึงเรื่องนะครับการงานการเงินและความรักโดยใช้วิชาโหราศาสตร์นะครับเป็นการบอกเหตุแล้วก็ใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเอาละนะครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอดนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ใดๆเลยนะหรือมีนิดหน่อยนะครับนะก็จะมีการเปิดสอนคอร์สใหม่นะครับในเดือนพฤศจิกาเนาะตรงกับวันอาทิตย์นะครับเรียนทุกวันอาทิตย์เลยนะก็เริ่มวันที่นะครับ5นะครับพฤศจิกายนปี66นะครับสอนโดยนะครับอาจารย์นุ่นและก็อาจารย์กันนะครับนะแล้วก็ที่ปรึกษาอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนะเดือนละ 1,000 บาทนะครับเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเนาะของทุกวันอาทิตย์หลักสูตร6เดือนเดือนละ 1,000 นะมีเรียนทั้งในออนไลน์นะครับแล้วก็มีเรียนที่ชั้นเรียน เนี่ยมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนาแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับ นะมีแค่เรียนออนไลน์เฉยๆนะครับท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับชาวราศีกันย์ก็เหมือนเดิมนะฮะดาวประจำตัวนะครับก็คือนะครับดาวพระพุธนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะก็คือตนุรักเราตั้งแต่วันที่15ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 12:13 น.นะครับนะไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ในราศีตุลนะครับเราเรียกว่าตนุนะฮะไปอยู่ในเรือนของการเงินหรือรายได้นั่นเองนะแน่นอนครับการที่ตัวเราเองไปอยู่ในเรือนของการเงินกันได้ก็พยายามพัฒนานะครับทักษะเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทอง นะครับในลักษณะต่างๆดาวพุธเป็นดาวสื่อสารเป็นดาวเจรจานะเราอยากจะประสบผลสำเร็จด้านไหนก็พยายามสื่อสารพยายามพูดพยายามคุยนะครับเราถึงจะนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่เรานะครับปรารถนานะก็ถือว่าโอเคเป็นจังหวะที่ดีนะครับการที่เราวิ่งเข้าไปหาเงินก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของรายได้การเงินการทองถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงในเมื่อเราวิ่งเข้าไปหาเงิน นะครับ ได้ไพ่นะครับ สีดาเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าอย่างนี้นะเป็นไพ่ที่ไม่ปิดโอกาสตัวเองนะครับนะบางครั้งเนี่ย อะไรที่เป็นในเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องของรายได้อะไรเข้ามาเนี่ย นะครับเราก็รับข้อเสนอไว้ก่อน นะแล้วก็มาพิจารณานะครับนะไม่ใช่ว่าแบบเห็นนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ปฏิเสธโดยทันที นะอันนี้ก็ถือว่าไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับเป็นไพ่ที่ให้โอกาสตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับเราสังเกตได้จาก นะครับ ผ้าที่ปิดด้านข้าง นะครับนั่นหมายถึงว่า เอาละยังใส่ใจ ยังห่วงใย ยังเฝ้ามองนะแต่ก็มองแบบว่ามีเชิงไม่ได้มองแบบว่า แบบใสซื่อบริสุทธิ์นะก็มองแบบมีเชิงมีนัยยะว่ามันจะมีอะไรยังไงก็คือพูดง่ายว่าอยู่เป็นนะแต่ก็มีฟอร์มพอสมควรแหละไพ่ใบนี้นะครับมาบอกประมาณนี้นะก็นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสอะไรเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองเนี่ย นะก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับดูข้อเสนอก่อนนะถ้าเกิดเราทำได้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาก็สามารถบริหารจัดการลุยได้นะแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้ นะก็อาจจะต้องมีผู้ช่วยหรืออะไรยังไงเขาว่ากันไปนะมันก็เป็นเรื่องของโอกาสด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะเอาละนะครับต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะครับแน่นอนครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์ เราจะเรียกว่ากระดุมพระเนาะกระดุมพระ ก็คือในเรื่องของรายได้การเงินการทองตอนนี้ก็ไปอยู่ในเรือนของวินาศ เงินหายไปไหนก็ไม่รู้ นะครับอยู่ดีๆก็มีเรื่องนู่นเรื่องนี่นะจะเกิดจากตัวเราก็ได้จะเกิดจากคนอื่นก็ได้นะอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะถ้ามีดาว นะครับ อะไรยังไงนะก็เป็นการขยายไป นะถ้ามีดาวเกี่ยวเรื่องของความรักตั้งรับก็เงินหมดไปกับความรักที่มี เกี่ยวเรื่องของครอบครัวตั้งรับก็หมดไปกับเรื่องของครอบครัวนะประมาณนี้ถ้ามีเรื่องงานตั้งรับก็ เกี่ยวเรื่องของการลงทุนเกี่ยวเรื่องของงานอะไรประมาณนี้นะหลักๆประมาณนี้นะแต่แน่นอนครับคำว่ากระดุมพระไปวินาศยังไงก็สุดแท้แต่เรื่องการเงินการทองมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหายังไงก็ต้องพิจารณาอย่างดีนะแต่ถ้าเกิดในมุมดี การเงินอยู่ในเรือนวินาศก็อาจจะเป็นลักษณะของที่ปรึกษานะครับก็ได้นะครับหรืองานที่เกี่ยวเรื่องของการทุบทำลายนะที่แบบว่า ออกแนวที่ไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปอันนี้ก็ทำให้ได้เงินได้ทองเหมือนกันนะครับแก้ไขปัญหาที่เขายุ่งวุ่นนั่นแหละประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับ เรื่องนี้ยังไงนะครับนะเขาเรียกได้ไพ่อดทนนะไพ่สุภัตรานะครับ คือไพ่นี้เขาเรียกเป็นไพ่จำยอมนะครับเป็นไพ่จำยอมเป็นไพ่อดทนเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า เวลามีปัญหาอะไรจะไม่ใช่หนีปัญหานะเข้าไปอยู่กับปัญหาตรงนั้นแล้วหาวิธีแก้ไขปัญหานะครับให้ตรงกับสายงานให้ตรงกับสิ่งที่เราเจออยู่นะตัวท่านเองเนี่ยอยู่ดีๆก็ นะต้องปกครองบ้านเมืองเพราะสามีเนี่ยนะครับ นะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล นะครับ ก็ทำยังไงได้ล่ะภาระทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่กับเราเนาะ นะครับคนนู้นคนนี้ก็จะเอาอย่างนั้นคนนั้นก็จะเอาอย่างนี้นะแต่ว่าท่านเก่งท่านอดทนท่านคุมจิตคุมใจท่านได้ดี นะก็เลยสามารถเนี่ยทำให้ธุรกิจธุรกรรมนะครับ ผ่านพ้นไปได้นะจนสามีท่านกลับมานะก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่กับ นะครับเหตุการณ์ต่างๆแล้วพยายามแก้ไขสิ่งนั้นให้ดีเท่าที่เราพอจะทำได้เนาะ แล้วก็จะทำให้การเงินของเราเนี่ยไม่มีปัญหามากนะครับนะ อยู่กับสิ่งที่เราเผชิญน่ะไม่หนีปัญหาประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูนะครับ เรื่องคู่ครองหรือความรักกันนิดนึงนะครับแน่นอนครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับปัญหาซ้ำๆซากๆก็ยังคงเหมือนเดิม นะเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ นะก็ตกมรณะ นะแน่นอนครับปัตตนิมรณะนะครับคู่ครองหรือแฟนทำให้เศร้าโศกเสียใจผิดหวัง นะครับไม่ได้ดังใจนะครับถูกเล่นแร่แปรธาตุถูกอะไรโอสารพัด นะก็เลยส่งผลให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกันก็ยังเป็นจุดที่ยังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่นะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ มีเกณฑ์นะครับที่จะถูกคนที่ดูดี นะครับมาให้ความหวังนะสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่มาหลอกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะครับก็จะเจ้าชู้นิดนึงนะเพราะเวลาดาวพฤหัสตกภพมรณะเนี่ย ศีลธรรมหรือคุณธรรมมันจะลดน้อยถอยลง นะครับก็จะไป เขาเรียกว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรแหละจากแนวเจ้าชู้อะไรประมาณนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะเพราะคำว่าปัตตนิเป็นมรณะเนี่ยออกได้หลายอย่างแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะช่วยเสริมเกี่ยวเรื่องความรักยังไง นะครับนะเขาเรียกว่ามันเกิดจากความรักนะที่ ปรารถนามากเกินไปเนาะ นะครับเนี่ยดูเนี่ยมือนี่จับไหล่ของผู้หญิงเนี่ยถึง4นะครับคนเนี่ยนั่นก็หมายความว่า ความรักมากกว่า1ก็ได้นะถ้าเป็นลักษณะของผู้ชายเนาะ นะครับก็อาจจะมีกิ๊กเยอะก็เลยทำให้วิถีชีวิตปวดหัวอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นลักษณะผู้หญิงก็ นะครับมี คนเข้ามาเยอะเลือกไม่ถูกว่าจะเอาใครอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะครับก็ต้องบอกว่านะครับค่อยๆดูไปนะเพราะสาเหตุเนี่ยมันจะเกิดจากในเรื่องของความรักความหลง นะแล้วก็ที่สำคัญไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบว่าคล้ายๆกับว่าเรามีดีอ่ะเรามีดีเราเด่นเรามีเสน่ห์หรืออะไรก็รู้คือมันเข้ามาเองอ่ะเอาประมาณนี้ละกันคือฉันก็อยู่ของฉันเฉยๆเนี่ยฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะอะไรยังไงคนเข้ามาเองแล้วก็ยับยั้งชั่งใจไม่ได้มันก็เลยมีเหตุนะครับนะก็เลยต้องมีการลักซ้อนกันขึ้นมาอะไรประมาณนี้หลักเนี่ยมันเกิดจากกามที่อยู่ในจิต ในใจนั่นแหละเนี่ยที่เขาเรียกว่ากามตัณหานั่นแหละความทะยานอยากนะครับในเรื่องของกามพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงนะออกแนวประมาณนี้นะก็ลองพิจารณาดูนะครับนะถ้ามันมีในเรื่องของกามเกิดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับปัญหามันก็จะตามมาทีหลัง นะครับแต่ก็แต่ละบุคคลเนี่ยเขามีบุญสัมพันธ์กันแต่ละบุคคลนะก็ ถ้ายังตัดกันไม่ได้ก็ต้องไปต่อกันชาติหน้านะถ้าชาตินี้ตัดกันได้ก็ถือว่าดีนะครับนะแต่เรื่องของความรักเรื่องของเรื่องพูดยากนะครับเพราะว่าทุกคนก็ มีบุญสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่เราว่าจะพิจารณายังไงนะครับอ่ะต่อไป เรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูเรือนการงานกันนิดนึงนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพุธ นะครับนี่เลยเขาเรียกว่าในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะกัมมะ กัมมะว่าแปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับแน่นอนครับคำว่านะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะมากระดุมพระเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสมากนะครับคนก็มายื่นข้อเสนอนู่นนี่นั่นนะครับบางคนก็ทำให้มีรายได้2รายได้3เพิ่มขึ้นมานะเพราะคำว่าวิถีชีวิตเนี่ยกัมมะเนี่ยมาอยู่ในเรือนของมากมายหรือกระดุมพระหรือแก้วสารพัดนึกเนี่ยมันเลยทำให้เรามีโอกาสได้นู่นได้นี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความสามารถของเรา นะถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถโอกาสเข้ามาเราก็คว้าอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความสามารถหรือความสามารถเราน้อยนะก็อาจจะต้องหาผู้ช่วยนิดนึงนะครับหรือก็ต้องบอกเขาไปตรงๆว่าขอบเขตหน้าที่หรือความรับผิดชอบคุณทำได้แค่นี้ นะก็อาจจะต้องหาคนอื่นมาเสริมนะอะไรที่เราไม่ถนัดเราก็อย่าไปยุ่งนะอะไรที่เราถนัดเราก็ลุยได้เลยเต็มคาราเบลนะครับแน่นอนครับคนตกงานมีเกณฑ์ได้งาน นะครับแล้วก็ คนที่มีงานอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายหรือพัฒนาเกี่ยวเรื่องของการงานให้เราดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการงานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับได้ไพ่เต่านะ ก็ให้เรามองอย่างนี้นะครับงานเนี่ยมันมีเยอะโอกาสเนี่ยมันมีมากนะแต่เราให้ดูบริษัทนะครับหรือ งานที่เราจะไปทำด้วยเนี่ยเขามีความมั่นคงในเรื่องของการงานไหมมีสวัสดิการที่ดีไหม นะครับแล้วก็เอื้ออำนวยความสะดวกเราในลักษณะต่างๆหรือเปล่านะแล้วก็มีความมั่นคงให้เราไหมหลักๆก็คืออยู่ในเรื่องของความมั่นคงอ่ะ นะให้เราพิจารณาประมาณนี้นะครับนะ บางทีเนี่ยได้ย้ายงานนะครับแต่ที่เราไปอยู่เนี่ยไม่มี โอกาสหรือไม่มีอะไรที่จะทำให้ดีกว่าเดิมได้อันนี้เราก็ต้องคุยหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยจะเป็นไพ่ที่โอกาสที่เข้ามานะครับเกี่ยวเรื่องงานแล้วจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีความมั่นคงเนี่ยเหมือนกับเต่าเนี่ยที่มีสี่ขามีกระดองอะไรประมาณนี้นะ มันจะเกิดความมั่นคงขึ้นนะครับไพ่ก็จะมาบอกวันนี้นะครับในกรณีที่เราอาจจะมีช้อยเยอะนะครับมีคนมาจีบให้ไป ทำงานแล้วก็ให้เงินเยอะแต่ให้เราดูลึกๆว่าความมั่นคงเขามีให้เรามากน้อยขนาดไหนนะครับนะก็ประมาณนี้นะก็นะครับเน้นเฉพาะเรื่องของนะครับตัวต้นการเงินการงานความรักนะครับนะเอาละก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทรอดสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ